ฉันจะทำสีตรงนี้นิดนึงแค่นี้ก็พร้อมจะไปมหาลัยแล้ว
หืม
สวัสดีค่ะทุกทุกคน
หืม
อ๋อหนูน้อยน่ารักคนนี้มาทำอะไรที่นี่กันล่ะเนี่ยมหาลัยสำหรับวายร้ายมันไม่ใช่ที่ไม่ใช่ทางของเธอหรอกนะโอ้โหใกล้กันละเนี่ยนี่ล้อกันเล่นหรือเปล่านี่นี่พวกคุณกล้าหัวเราะเยาะหนูอย่างนั้นเหรอคะเดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะหัวเราะดังกว่ากันฉันก็ร้ายไม่แพ้ใครน่าจะบอกให้
หืม หืม
เร็วเข้าจงไหม้เดี๋ยวนี้ว้าวเย่ได้ผล นี่อย่าลิอาจเล่นกับไฟสินี่กล้าดียังไงมาสอนฉันฮะระวังตัวเอาไว้ให้ดีๆเถอะเธอนั่นแหละควรที่จะระวังตัวเอาไว้ให้ดีๆเมื่อจอมวายร้ายทะเลาะเบาะแว้งกันมันก็มักจะมีเรื่องร้ายแรงตามมาเสมอ นี่ทำอะไรกันอะฮะฉันคือคนเดียวที่จะเสียงดังในห้องเรียนนี้ได้ อ๋อจะต้องใช้เวทมนต์ซะแล้วล่ะ แล้วฉันก็จะเอาเสียงของพวกเธอไป ฮ่าฮ่าทะเลาะกันเงียบๆมันไม่สนุกใช่ไหมล่ะ เปลือกหอยน่ะช่วยปกป้องเวทมนต์ของฉัน และมันก็ยังเหลาดินสอได้ดีอีกด้วยนะ ทากาวติดกบเหลาดินสอไว้ในเปลือกหอย ทาสีให้เป็นสีทอง แล้วร้อยเสื้อเข้าไป วันนี้พวกเธอเธอสอบได้เกรด F เวลาที่เราไม่แน่ใจอะไรเราควรจะแปลงร่างเป็นสัตว์เอาไว้ก่อนอะไรกันเนี่ยปฏิทปฏิทังนี่นอนหลับในห้องเรียนฉันเลยเนี่ยนะ
หืม
น้อยแน่กล้าดียังไงเนี่ยฮะได้งั้นฉันก็จะให้เกรด F กับเธอ เฮ้นี่ตื่นสิ
หืม
เธอเธอส่องกระจกดูซะแหม่ก็ดูดีเนาะ อายายเอ้ยเอ้ยน่าเกลียดน่ากลัวจังอะฉันจะลบออก แต่ว่าฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วล่ะ
หืม หืม
นั่นนั่นเสียงอะไรน่ะ ครูเอลล่า
หืม
เฮ้ยหวัดดีว่าแต่คิดถึงฉันมะ
หืม
ว่าไงนะ แล้วไอ้เจ้าเสียงนั้นมันมาจากไหนกันแน่เนี่ย
หืม
เออเราไม่ได้ทำอะไรกันเลยนะคะ
อืม
อืมแล้วก็หนวดปลาหมึกอีกอันโอ
หืม
้เป๊ะปังมากๆ <laughs> จ๊ะเอ๋ทำอะไรกันอยู่น่ะฮะหัวเราะเยาะอะไรกัน อ๋อปากกาอย่างนั้นเหรอโอ้สวยดีนี่แม่แม่แม่มีไฟ
อืม
ยู วี ซะด้วย ติดแท่งไฟฉายกับพลาสติกใสทรงกลมเข้ากับปากกา ใช้กาวร้อนทำเป็นพื้นผิวของคาถาวิเศษ กรีดรอยผ่าตรงปอกปากกา จากนั้นก็ทาสีและทาผงกากเพชร โอ้ยอะอะไรกันเนี่ยยายสวยแล้วไง นี่นี่ฉันเหรอพวกเธอวาดอะไรกันอีก อ้า เห็นละ อย่างนี้นี่เอง ระวังตัวเอาไว้ให้ดีๆเหอะ ว้าให้พวกนี้มันทำนายไม่แม่นเดกระจกวิเศษฉันจะดูเป็นยังไงบ้างหรอในอนาคตน่ะ เฮ้ยเป็นตาย้านแท้ เอออาจารย์เออร์ซูล่าเป็นอะไรไปน่ะ
What?
เฮ้ยครีมป้องกันริ้วรอยอยู่ที่ไหนฉันต้องการอีก เพิ่มเติมลงไปอีกมองอะไรกันไม่ทราบฮะแม่ฉันละอยากจะเห็นพวกเธอตอนอายุเท่ากับฉันจริงๆการบ้านของพวกเธอนั่นก็คือคิดแผนการชั่วร้ายอายนะเบื่อ และมีสิ่งที่สนุกสนานสำหรับพวกเธอด้วยนะเอาหนังสือกลับไปอ่านที่บ้านซะ อ่าไม่ไม่เอาหนังสือสิขาอุ้ยฝันร้ายสุดๆเลยอ่ะ อ๋อ ต้องอ่านเยอะแยะจังเลยอ่ะอ่าได้เวลานำเสนอผลงานแล้วเข้ามาสิลอโลล่าอืมไม่ต้องเขินไม่ต้องอายหรอกนะเอ่อนี่คือแผนการชั่วร้ายของเธออย่างนั้นเหรอใจเย็นๆก่อนสิคะอาจารย์ขาเรื่องปั่นได้จงปรากฏตัวโอ้นี่คืออะไรน่ะ อ๋ออย่างนี้นี่เองก็เยี่ยมมากเยี่ยมมาก <laughs> ขอบคุณค่ะอาจารย์อ้าวอ้าวแล้วทำไมครูเออร์ล่าถึงไม่มาล่ะ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นี่คือการเข้าห้องเรียนแบบสุดอลังการงานสร้างฉันค้นพบวิธีที่ดีที่สุดในการใช้หนังสือเรียนที่แสนจะน่าเบื่อขอประท้วงการให้การบ้านที่น่าเบื่อค่ะอาจารย์โอ้ฉันกล้าบ้าบินเสียจริงๆอู้บ้าแม้แต่ฉันยังชอบเลย
What?
อ๋อให้ตายฮะทุกทุกคนลืมวันเกิดของฉันหมดเลยไม่มีใครหน้าไหนมาอวยพรวันเกิดของฉันสักคนโอ้ว้าวสวัสดีค่ะ น้อยแน่นี่กล้าดียังไงเนี่ยฮะเริ่มร่มอยู่ที่ไหน ฉันละเกลียดเกลียดการเซอร์ไพรส์ที่สุด ปานปั้นดินโพลิเมอร์ให้เป็นรูปหนวดปลาหมึก จากนั้นปั้นปุ่มดูดแล้วนำไปอบตามคำแนะนำบนฉลาก ตัดด้ามร่มออกแล้วขัดด้วยกระดาษทราย แล้วติดหนวดปลาหมึกเข้าไปแทน แล้วทาด้วยสีอะคริลิก นี่แน่นี่แน่ หางปลาแล้วแล้วขาสวยๆของฉันหายไปไหนกันล่ะเนี่ยเอ้ยบอกเอาซอยก่อนแน่ Happy Birthday อ้าวสงสัยว่าจะมาผิดเวลาแฮะนี่ให้ฉันเหรอโอ้ยฉันชอบขนมมามาส่งมาให้ฉันเลย ใครก็ได้ช่วยเอาขามาคืนฉันที วันนี้จะมีสอบนะเด็กๆเตรียมตัวกันได้เลยสสอบอย่างนั้นเหรออ๋อแต่ว่าพวกเราไม่พร้อมนะคะอ๋อฉันมีแผนการชั่วร้ายแล้ว เออร์ซูล่าน่ะกลัวหนูสุดๆเราจะต้องทำให้เธอกลัวสุดขีดไปเลย เลิกคุยขี้โม้ก็ได้แล้ว เจ้าตัวน้อยจ้าจ๋าฉันฝากความหวังไว้ที่นายแล้วนะลุยเลย นั่นนั่นนั่นมันอะไรกันเนี่ยหนูหนูหนูนี่นะหนู
หืม
ชุดนี้หลอกได้สำเร็จทุกๆคนแหละได้ผลฮ่าฮ่าคำตอบอยู่ที่นี่แล้วนี่ไงฉันก็เจอแล้วแม่พวกเรานี่ชั่วร้ายกันจังเลยเนาะ มามารีบเขียนลงไปเลยดีกว่า โอ้นั่นคนที่ฉันแอบปิ๊งนี่หนอแหมช่างหล่อเหลาเสียจริง
หืม
สวัสดีค่ะโอ้โหดูเขาบนหัวนั่นสิเอ้ยรีบเพ่นดีกว่าเอาเอาเอาเขากลัวฉันน่ะนี่เพื่อนรักฉันว่าเธอจะต้องเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวแล้วล่ะอ่าเรียบร้อยละทีนี้เธอก็ดูเก๋ไก๋แล้วล่ะทากาวเคลือบเขาสีดำ แล้วโรยกากเพชรลงไป ตามด้วยติดเพชรพลอยเทียม เขาของฉันเป็นประกายระยิบระยับอย่างนั้นเหรอ
Wow!
ใช่ใช่ปะปะรีบไปกันเถอะ อยู่ตรงนี้ก่อนนะโพสท่าสวยๆด้วยล่ะ
หืม
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเฮ้ก๊อกก๊อกออกมาได้เลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องเขินไม่ต้องอาย โอ้สวัสดีครับแม่น้องคนงามผมชอบเขาของคุณจังเลยครับเราไปออกเดทกันปะล่ะ อันนี้สมุดวางแผนชั่วร้ายของเธอและนี่ของเธอนะครูเอลล่าโอ้ยแย่น้ำลายเต็มไปหมดเลยโอ้ยขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจนะอีแย่น่าขยะแขยงที่สุดจะแก้ไขยังไงล่ะเนี่ย
หืม
อ่านึกออกแล้ว นี่นี่ช่วยฉันหน่อยได้ไหมอ่าเรียบร้อยละแหม่ดีขึ้นกว่าเดิมตั้งเยอะเลยติดกระดาษโฟมเนื้อฟูบนสมุดทำให้เป็นลายสุนัขพันธุ์ดาเมเชียน อะไรกันเนี่ยนี่นี่กล้าได้ยังไงขอบใจนะเธอจ๋า ได้ไงกันเนี่ยอ๋อแต่ก็ช่างมันเถอะ นี่คือประกาศนียบัตรสำหรับวายร้ายยินดีด้วยนะเออฉันภูมิใจในตัวพวกเธอจริงๆและนี่ก็คือประกาศนียบัตรของครูเอลล่าฉันไม่เคยคิดเลยนะว่ามันจะลงเอยแบบนี้ประกาศนียบัตรในที่สุดก็ได้มาสักที ฉันใฝ่ฝันอยากจะได้มันมาตั้งแต่ตอนยังเป็นเด็กๆฉันจะเปลี่ยนผ้ากล่องนี้ให้เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมเลยตัดตรงนี้แล้วก็ตัดตรงนี้เพิ่มตัดเสื้อผ้าเก่าให้เป็นชิ้นส่วนต่างๆแล้วนำมาเย็บเป็นเป เย็บฝากระเป๋า แล้วก็อย่าลืมสายสะพายกับหูหิ้วด้วยล่ะ อ่าเสร็จละ มหาลัยสำหรับวายร้ายสักวันหนึ่งฉันจะต้องไปที่นั่นแน่นอน
หืม
คุณชอบวิดีโอใหม่ของเราไหม คอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะว่าคุณชอบใครมากที่สุดกันเหรอครูเอลล่า มาลีฟิเซน หรือว่าเออร์ซูล่ากันล่ะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ